ผลการปฏิบัติธรรมอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนหนึ่งล้านคนตอน จะเป็นปีเก่าปีใหม่ปีไหนๆก็เข้าถึงธรรมได้
ใช่
นี่นะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของผู้ที่ปฏิบัติตามคำสอนที่พระเดชคุณหลวงปู่ของเราท่านสอนเอาไว้ แล้วก็ถ่ายทอดกันต่อๆกันมานี่นะจ๊ะ กราบนมัสการพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงค่ะ นี่พอเป็นแนวทางให้ ท่านศาสตราจารย์และคณะ ได้ยินได้ฟังแต่ดีสุดก็คือ ต้องให้มีประสบการณ์ภายในด้วยตัวของเราเองนี้นะจ๊ะ ลูกชื่อวงเดือนภาคภูมิ อายุสามสิบสามปี อาชีพเปิดร้านทำผม ตัวแทนอุบาสิกาแก้วจากศูนย์อบรมสำนักสงฆ์บวรบรรพต จังหวัดลพบุรีค่ะ
ใช่
ลูกไม่เคยมาวัดพระธรรมกายมาก่อนเลยค่ะ นี่ไม่เคยมาวัดนะจ๊ะ วันหนึ่งมีลูกค้ามาที่ร้าน เอ๊ะผมทำไมทำเองไม่ได้ไงจ๊ะ ทำไมครูใหญ่ทำเองอ่ะ ทรงสำเร็จรูป วันหนึ่งมีลูกค้ามาที่ร้านแล้วก็บอกลูกว่า มีการบวชอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนหนึ่งล้านคน ไปบวชกันไหม
เออ
ตัวลูกไม่เคยเข้า ร่วมอบรมอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนมาก่อนเลยค่ะ พอลูกได้ยินก็ได้ยินแล้วก็สนใจ และอยากบวชขึ้นมาในตอนนั้นเลยค่ะ
ใช่
นี่ตามภาษาผู้มีบุญนะจ๊ะ วันต่อมาลูกก็เลยปิดร้าน อาทำไมไม่ให้ลูกน้องนำเลย แล้วก็ไปสอบถามรายละเอียด โครงการ พอสอบพอ ทราบข้อมูลก็สมัครทันทีเลยค่ะ
ใช่
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ลูกได้เข้าอบรม ลูกรู้สึกตื่นเต้นและแปลกใหม่กับสิ่งต่างๆ ที่ทางโครงการจัดเตรียมมาก ทุกอย่างดีกว่าที่ลูกคิดไว้หมดเลยค่ะ ตัวลูกเคยบวชชีพราหมณ์ <laughs> ชีพราหมณ์มาบ้างแล้ว ตอนนี้จะมาบวชชีพุทธเนี่ย
ครับ
ตอนนั้นชีพราหมณ์อยู่ เทวนิยมนะ ตั้งแต่ตอนเด็กๆอ๋อเคยบวชตอนเด็ก แต่ครั้งนี้เขาบอกค่ะว่าปลื้มที่สุดเลยค่ะ ลูกได้พบกับ พระอาจารย์และพี่เลี้ยง ที่คอยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี อาหารการกินไม่ลำบากเลย อาหารอร่อย บรรยากาศก็เงียบสงบ ทั้งๆที่มีคนมาร่วมอบรมกันมาก แต่ทุกคนไม่มีใครเอะอะเสียงดังเลย และไม่ว่าลูกจะรับบุญ หรือทำอะไรก็จะมีพี่ๆเพื่อนๆเหล่าอุบาสิกาแก้วมาช่วยกัน แล้วต่างก็อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกัน ซึ่งลูกชอบมากๆเลยค่ะ รู้สึกเหมือนเป็นครอบครัว เป็นพี่น้องกัน มีแต่รอยยิ้มและก็เสียงหัวเราะ แล้วก็จะได้ยินแต่คำว่าอนุโมทนาบุญสาธุบ้างตลอดทั้งวันเลยค่ะ พอได้ยินแล้วก็รู้สึกสุขใจอย่างบอกไม่ถูกเลยค่ะ ทุกอย่างมีระบบระเบียบเห็นแล้วสบายตาสบายใจ ไม่มีกังวลใดๆเลยค่ะ ลูกจึงได้นั่งสมาธิเอาบุญได้อย่างเต็มที่ ลูกประทับใจและก็มีความสุขมากค่ะ มีความสุขทุกครั้งที่ได้นั่งสมาธิ ได้อยู่กับตัวเอง ลูกนั่งสมาธิอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่คิดอะไรเลย ปล่อยวางทุกอย่างเลยค่ะ ทั้งเรื่องงาน เรื่องที่บ้านแล้วก็ทุกๆเรื่อง หลับตาอย่างเดียว พอจากสมาธิ ตลอดทั้งวันใจกับลูกก็รู้สึกโล่งๆไม่มีกังวลหรือปัญหาใดๆมากวนใจเลย ลูกได้ยินแต่คำที่ดีๆได้ยินแต่ธรรมะ ที่ทำให้ใจลูกรู้สึกสบายตลอดทั้งวันเลยค่ะ ลูกรักษาความสบายมาตลอด ช่วงการอบรม จนวันหนึ่ง ลูกได้นั่งสมาธิ ตามเสียงพระอาจารย์ตามปกติ วันนั้นลูกวางใจนิ่งๆ ไปเรื่อยๆ ไม่คิดเรื่องอะไรทั้งสิ้น นี่เลยจ้ะโน้ตฮาวอยู่ที่ตรงนี้ วันนั้นลูกวางใจนิ่งๆ ไปเรื่อยๆไม่คิดเรื่องอะไรทั้งสิ้น สักพักหนึ่ง ลูกก็เห็นเหมือนเป็นจุดแสงเล็กๆที่อยู่กลางท้อง อย่าลืมนะจ๊ะเธอไม่เคยมาวัดพระธรรมกาย
ครับ
แล้วก็มีงานมีการทำแต่เธอ รักษาเมื่อเข้าอบรมก็ทำสมาธิ รักษาใจให้นิ่งๆตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง ใจเธอนิ่ง ไปเรื่อยๆไม่คิดเรื่องอะไรทั้งสิ้น สักพักหนึ่งลูกก็เห็นเหมือนเป็นจุดแสงเล็กๆอยู่ที่กลางท้อง แสงนั้นค่อยๆสว่างและใสขึ้นเรื่อยๆเหมือนเพชรเลยค่ะ
สา
นี่นะจ๊ะ เธอเห็นเองนะจ๊ะ สวยงามมากเลย อืมถูกต้องมากจ้ะดีมากเลย ลูกมองไปเรื่อยๆคือมองเฉยๆไปเรื่อยๆ แสงค่อยๆขยายแล้วก็ชัดเจนมากขึ้น ไม่นานลูกก็เห็นองค์พระค่ะ
สา
สาธุจ้ะ ถูกต้องจ้ะดีมากเลย นี่ไง จากมืดตื้อมืดมิด มืดสนิทก็เห็นแสงสว่าง แล้วก็ต่อมาก็เห็นองค์พระ ตอนนั้นรู้สึกเหมือนตัวลูกไม่มีร่างกายอะไรเลย เหมือนเป็นอากาศเลยค่ะ รู้สึกนิ่งสงบมาก โลกไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ทุกอย่างสงบแล้วก็มีความสุขมาก โลกเห็นองค์พระใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเองนะจ๊ะ และมีแสงสว่างเต็มองค์เลยค่ะ
สา
อย่าให้หายนะลูกนะ แสงสว่างท่านเป็นประกายเต็มไปหมด สวยเหมือนตอนสี ดวงตะวันกระทบกับผิวน้ำในแม่น้ำเลยค่ะ
อืม
แสงสว่างที่ออกจากองค์พระนะจ๊ะ ตอนนั้นองค์พระขยายไปเรื่อยๆไม่หยุดเลย ท่านใหญ่กว่าตัวลูกอีกนะคะ หลวงพ่อคะ ตอนนี้ลูกมีความสุขมากๆค่ะ เป็นความสุขที่ลูกไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
สา
นี่อุบาสิกาแก้ววงเดือนภาคภูมิ มีประสบการณ์ภายในสากลที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้เข้าถึงได้ ด้วยตัวเองถ้าทำถูกหลักวิชานะจ๊ะ นี่เธอเป็นพยานยืนยันภายในนี่ เมื่อใจหยุดนิ่งแล้วเห็นแสงสว่างแล้วก็เห็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวของเธอนี่จ้ะ อืม อืม
สา
สาธุจ้า ถ้าทำอย่างเธอก็จะเห็นอย่างเธออย่างนี้แหละ อีกคนหนึ่งจ้ะ ลูกชื่อพะยอม จันนาคมูสิก อายุหกสิบห้าปี อาชีพ แม่บ้านค่ะ เราเป็นตัวแทนอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนจากศูนย์อบรมวัดมงคลสถิตจังหวัดพังงาค่ะ
สา
ปกติลูกนะเป็นคนที่ชอบทำบุญแล้วก็ ปฏิบัติธรรมมากค่ะ นี่เธอชอบสมาธิเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะจ๊ะ เราได้เข้าร่วมโครงการอุบาสิกาแก้วตั้งแต่ รุ่นหนึ่งแสนรุ่นห้าแสนและก็มาครั้งนี้รุ่นหนึ่งล้านค่ะ
สา
ลูกก็ไม่พลาดที่จะเข้าร่วมโครงการ ทุกครั้งที่ลูกเข้าอบรมลูกก็ไม่เคยผิดหวังเลยค่ะ ยิ่งเข้าอบรมก็ยิ่งประทับใจและก็รักในการสร้างบารมีมากขึ้น เรื่อยๆค่ะ หลวงพ่อคะ ครั้งนี้ลูกได้ชวนเพื่อนๆ มาบวชกับลูกได้ตั้งเจ็ดคนค่ะ
สา
สาธุจ้ะ ลูกรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ ทุกคนที่ลูกชวนมาบวชมีความสุขมาก แล้วก็มีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีกันทุกคนเลยค่ะ
สา
อืม วันที่ลูกได้เข้าอบรมอุบาสิกาแก้วรุ่นนี้ ลูกรู้สึกประทับใจมาก เพราะลูกได้นั่งสมาธิอย่างเต็มที่ ได้ปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่ และก็ทำให้ ลูกได้พบประสบการณ์ภายในที่ดีที่สุดในชีวิตของลูกเลยค่ะ วันที่สองของโครงการ นี่ดูดูวิธีการทำของเธอนะจ๊ะดูโน้ตฮาวนี่นะจ๊ะ วันนั้นลูกมานั่งสมาธิตอนเช้ามืด ตอนนั้นลูกนั่งสมาธิปล่อยวางทุกอย่างเลยค่ะ นี่อีกท่านหนึ่งที่ปล่อยวาง ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ทิ้งทุกอย่างจริงๆค่ะ ในสมองลูกไม่คิดอะไรเลย มันรู้สึกโล่งๆ โปร่งๆเบาๆตอนนั้นลูกรู้สึกสงบมาก ลูกนั่งไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งลูกก็เห็นแสงเล็กๆมาจากกลางท้อง
สา
นี่อีกท่านหนึ่งจ้ะ นี่ และแสงนั้นก็สว่างขึ้นเรื่อยๆตอนนั้นลูกรู้สึกนิ่งมากๆค่ะ นิ่งแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลย มันเป็นเหมือนทุกอย่างมันหยุดนิ่ง หยุดนิ่งจริงๆค่ะ ลูกนั่งไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆสักพักหนึ่ง ลูกก็เห็นเหมือนมีเศียรพระมาอยู่ที่กลางท้อง
สาธุ
นี่จ้ะ ตอนนั้นลูกก็มองไปเรื่อยๆไม่คิดอะไรเลย จากเศียรพระก็ค่อยๆกลายมาเป็นดวงแก้ว ดวงแก้วที่ใสและสว่างมาก ดีมากจ้ะ อย่าให้หายนะจ๊ะ ทำซ้ำๆให้ชำนาญเลย แสงสว่างนั้นช่างงดงามและสบายใจมากค่ะ ลูกมองไปเรื่อยๆ ยิ่งมองก็ยิ่งสว่าง ยิ่งมองก็ยิ่งเป็นสุข ลูกมองดวงแก้วนั้นไปเรื่อยๆ และไม่นานลูกก็ได้พบกับองค์พระค่ะ
สา
องค์พระอีกแล้วเห็นไหมจ๊ะนี่ไง นี่ก็แปลว่าประสบการณ์ภายใน ทั้งสองท่านนี้เป็นสากล ที่ทุกคนในโลก ทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ ถ้าทำอย่างเธอก็จะเข้าถึงอย่างเธอ เพราะสิ่งที่ตัวเธอเข้าถึงและเห็น คือสิ่งที่มีอยู่ในตัวของเธอและของทุกๆคนในโลก ไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ไม่ว่าจะเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ใดก็ตาม ล้วนมีสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้น มีแสงสว่าง มีดวงธรรม มีกายภายใน นี่นะจ๊ะ มีกันหมดทุกคน แต่ความจริงนี่แหละ ของชีวิตเนี่ย ถูกปกปิดเอาไว้ นี่นะจ๊ะ ความจริงของชีวิตหรือสัจธรรมเนี่ย ถูกปกปิดเอาไว้ พญามารเขาปกปิดเอาไว้ไม่ให้ เรามารู้เรื่องราวความจริง แต่จะไปเปิดเผยในเรื่องที่ไม่จริงและไม่มีสาระแก่นสารอะไร ตรึงใจไปติดเหล่านั้นเนี่ย กับสิ่งที่ไปเป็นสาระแก่นสารนั่นแหละจ้ะ สิ่งเหล่านั้นตรงข้ามกับสิ่งที่ถูกปกปิด แต่สิ่งที่ถูกปกปิดนี้จะถูกเปิดเผยขึ้นมา เมื่อใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ในตำแหน่งที่ตั้งดั้งเดิม ตำแหน่งของสติ นี่นะจ๊ะ ตำแหน่งของสติ ที่ถูกต้องตรงนั้น และความสว่างก็จะเกิด ดวงเกิด กายเกิดนี่นะจ๊ะ ลูกแทบไม่น่าเชื่อเลยครับว่าสิ่งที่เห็นนั่นคือองค์พระ องค์พระนี่อย่าลืมว่าเธอไม่ แทบจะไม่เชื่อเลยนะจ๊ะ เพราะเธอไม่เคยมีประสบการณ์อย่างนี้มาก่อน เพราะสิ่งที่เคยเห็นคือองค์พระอยู่ในกลางดวงแก้ว แล้วองค์พระก็ซ้อนขึ้นมาเรื่อยๆเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ นี่จ้ะ ซ้อนขึ้นมาผุดขึ้นมาทีละองค์จ้ะ อืม
ผุดขึ้นทีละองค์ ต่อกันเป็นสายล้วนพระธรรมกาย ขยายเป็นตัวฉัน มีสุขสดชื่นอยู่ทุกคืนวันฉันขอแบ่งปันความสุขให้ทุกทุกคน ผุดขึ้นทีละองค์ ต่อกันเป็นสายล้วนพระธรรมกาย ขยายเป็นตัวฉัน มีสุขสดชื่นอยู่ทุกคืนวันฉันขอแบ่งปันความสุขให้ทุกทุกคน ฉันขอแบ่งปันความสุขให้ทุกทุกคน
ลูกมีความสุขมาก มันเป็นความรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นอากาศ เบาไร้น้ำหนัก ลูกอยากให้ตัวเองอยู่ในเวลานั้นตลอดเวลาเลยค่ะ เพราะมันช่างเป็นช่วงเวลาที่ลูกเหมือนหลุดออกจากทุกสิ่ง หลุดออกจากสิ่งที่พันธนาการตัวเองทุกอย่างเลย มันเป็นช่วงเวลาที่ลูกรู้สึกมีความสุข และเหมือนปลอดภัยจากทุกสิ่งทุกอย่าง เราอยากมีเวลาแบบนี้ไปตลอดชีวิตเลยค่ะ เพราะมันคือความสุขที่ไม่ต้องการอะไรอีกแล้ว นี่จ้ะ นี่ ใครเข้าถึงอย่างนี้ก็จะรู้สึกอย่างนี้แหละจ้ะ สุดท้ายนี้ลูกขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อค่ะ ที่จัดโครงการนี้ขึ้นมา ที่ทำให้ลูกหญิงทุกคนได้มาสร้างบุญสร้างบารมี ทำให้ลูกได้รู้ว่าที่แท้จริงแล้วนั้น คนเราเกิดมาเพื่ออะไร หลวงพ่อคะ ต่อแต่นี้ไปเราจะตั้งใจอุทิศชีวิตนี้ สร้างบารมี แล้วก็ทำหน้าที่กัลยาณมิตรไปตลอดเลยค่ะ
สา
ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือปีเก่า แต่ทุกๆปีของลูกก็จะเป็นปีแห่งการสร้างบารมีเจ้าค่ะ
สา
โอ้ นี่ก็เป็นพยานยืนยันอีกคนหนึ่งแล้ว ที่ทยอยออกมากันซะ เยอะแยะเลยนี่เนาะ วาสิกาแก้วพะยอม จันทรนาคมูสิกอ่านี่
สา
สาธุนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่ง ซึ่งเราก็จะค่อยๆทยอย เอามาเล่าสู่กันฟัง เพื่อจะได้เกิดแรงบันดาลใจอยากจะ เข้าถึงอย่าง พวกเธอทั้งหลายผู้มีบุญนี่นะจ๊ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวเรามาว่าวัฒ